ดีดอก
เป็นไรอ่ะ
กล้องบุญ พารวยดีดออก
อ้าวร้อนเหรอ
ไม่ความจำน่าจะเต็มอ่า
มันร้อนบ่คือดีดออกทายไหมที่ล่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวตัดอันนี้ก็ได้
อืม
เอาเดี๋ยวขอสรุปตัวเลขสำหรับของแอดหมาน้อยนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะค่ะ พี่แอดหมาน้อยให้บนมามี แปดแปดสอง แปดแปดสาม แปดเก้าสอง แปดเก้าสาม เน้นบนมีที่ แปดสาม และ เก้าสาม ส่วนรองมี แปดสอง เก้าสอง นะคะท่านผู้ชม ส่วนล่างเนาะค่ะเพิ่นให้มาที่ สิบแปด สิบเจ็ด รองที่ สองเจ็ด สองแปด เน้นหนักๆไปที่ หนึ่งเจ็ด ล่างเม็ดเดียวค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะ แคปหน้าจอไว้เลยลูกกับมากวนอีกแล้ว
อืมแคปหน้าจอไว้เลย เริ่มจะปวดแขนแล้วนะครับ ได้เวลาหรือยัง
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เก้านาฬิกาเก้านาทีแล้ว เอาลงเลยก็ได้
อ่าอ่ะเจ้าหน้าที่แล้วอ่ะผู้ใดแคปจอไว้แล้วก็เอาไปเขียนใส่เอ่อ
หมอบนอน
หัวว่านอนเสียงเบิ่งมือแรงคาเทียมันเข้าตัวใดชุดนี้สิเข้าบ่ซั่นตัว
แล้วก็ให้สังเกตเนาะตาตาจิบุญสังเกตว่าเนี่ย
อ่า อืม
มันสิมาตรงกันกับใบสมตลอดเลย
โอ้มันตรงกันบ่
หนูเบิ่งอยู่นี่ตรงกันสองตัวเด้แต่ก็รอเบิ่งสายด่วนเพิ่นมาประกบกัน
อื มเออเอาคันเออเอาเอาเอากันกันตรงกันก็ค่อยพิจารณาไปเบิ่งมันเป็นไปได้เบิดล่ะมันออกได้เบิดล่ะว่าเพิ่นเลขก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้อยู่หัวบนนอนเดี๋ยวนี้
ค่ะ ข้างกระดาษเหรอ
ละ หลายกว่าแฟ้มเดี๋ยวนี้อยู่หั่นหลายกว่าอยู่ในแฟ้ม
แม่น อุ้ยต้องเอามาเสียงฟันดีอยู่ที่หนูน่ะ
บ่เสียงเสียงอ่า
แม่น ใบสมนี่ละ
เลข ใบส้มนี่บ่ฝันดีบ่
ฝันดี
เดี๋ยวเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังเลยเด้อเอาไว้ถ้าเว้ามื้ออื่นก็ได้
เราอยู่บ่
เออมื้อนี้มันนั่นแหละ
มันหลายแล้วเนาะทั้งตัวเรื่องอีกไหม
มันมันหลายแล้ว เออเทิงพอเรื่องอีกมื้อนี้ก็สิปาเข้าไปสี่ห้าคลิปเข้าไปแล้วคันเบิ่งคันเฮาลงหลายหลาย เอฟ ซี เพิ่นสิฮากออก
จ้ะเอา
วินนะ
เวลากะสุดยอดแล้ว
บ่ออกจากโทรศัพท์จักเที่ยใดลางคนโทรมาบอกว่าโอ้ยแอดอย่าลงเร่งเลยเถาะข้อยจนบ่ได้เฮ็ดเวียกว่าซั่น
ปิดไฟด้วยกันแล้วจะติ้งถึงมากเลย
เออ เออกำลังว่าสิไปเฮ็ดเวียกก็ติ้งขึ้นมาเลยบ่ได้เฮ็ดหยังจักเที่ยยากนำแต่เลขเจ้าอยู่นี่ว่าซั่นเออเนาะเอาจังไดก็สมมาพระควรครับขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในส่วนตัวเลขนะครับให้ติดตามไว้ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ถ้าว่าท่านสิพลาดโอกาสเวลาสายด่วนเพิ่นมานี่สิพลาดเด้คันเฮาบ่ติดตามไว้
เดี๋ยวเขาไล่สดเลยจ้ะมันหอยออกเนาะหรือว่าจะมากก่อนกับบ่รู้
อ่า เออคันเพิ่นมาก่อนก็สิลงให้ก่อนเออเอาทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางนะครับให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมถือผิดอย่าว่ากันครับพ่อพี่น้องเป็นเรื่องธรรมดาเลขมันมีถือมีผิดจะได้คลิปหน้าที่มีหยังมาอวดมาอ้างพ่อพี่น้องมีแนวทางจากสำนักใดมาอวดมาอ้างพ่อพี่น้องแต่ว่าพอเรื่องนางถ่ายอยู่ด้านข้างแล้วเดี๋ยวจังไรเฮากะอ่าสิสัมภาษณ์พอเรื่องแล้วก็ลงให้พ่อพี่น้องเบิ่งเลยเอาขอบคุณหลายๆครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
เอา